สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้จะพามาซ่อมรถ Isuzu Dmax ปี สองพันสิบ อาการ น้ำพร่อง น้ำหล่อเย็นพร่อง เปิดดู เปิดดู หม้อน้ำ มาหายไป หายไป ยังไม่แห้ง อันนี้ อาทิตย์หนึ่งเติมครั้งหนึ่ง เติมเต็มถังพักนี่แหละ หมดอาทิตย์หนึ่งขับไปทำงาน ไม่ได้ขาดแบบว่าขาดเลย ครับ โอ้ถังพักก็สกปรกนะเนี่ย ถังพักก็ถอดมาล้างได้นะครับ อืม ครับ เสร็จแล้ว อ่า เราเช็ค เช็คดู รอบๆ ท่อน้ำมีอะไรรั่วซึมไหม เช็คดูท่อน้ำมีอะไรรั่วซึมไหมไม่มีนะครับ นะท่อน้ำ ไม่มี ท่อน้ำเส้นก็ไม่มีอะไรรั่วซึม ปึ๊บ นะท่อน้ำไม่มีอะไรรั่วซึม นะ ท่อน้ำเส้นนี้ก็ไม่มีรั่ว ไม่รั่ว ไม่มีหยด ไม่มีรอยหยดน้ำ อ่า เช็คมา ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงคอเป็ดก็ไม่มีปัญหา ตรงข้อต่อก็ไม่มี ไม่ ไม่รั่ว ตามตะเข็บ ตามตะเข็บ ตามตะเข็บหม้อน้ำ ตามตะเข็บหม้อน้ำนี่ครับ ดูดีๆตามตะเข็บเผื่อมีซึมออกมา รถยนต์อายุการใช้งาน สิบ ปีขึ้นไปนี่ก็ต้องหมั่นดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ระบบแอร์ พอเราเช็คข้างล่างเรามาถอด แข้งออกหนึ่งอัน เพื่อที่จะเช็คหม้อน้ำข้างล่างต่อ น็อตสี่ตัว น็อตสี่ตัวน็อตตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่ แล้วก็มาเช็คตามตะเข็บตามตะเข็บ หม้อน้ำเราทีละจุดอ่ะตามตะเข็บเช็คดูว่ามีรอยน้ำรั่วหรือเปล่า เช็คดู เนี่ยเจอแล้วครับ รอยเนี่ยน้ำรั่วเนี่ยตรงนี้ เนี่ย เนี่ยคราบน้ำเห็นเลยคราบน้ำเนี่ยเนี่ย คราบน้ำมัวย้อนแสง คราบน้ำเนี่ยคราบน้ำเลย ครับเจอแล้วครับเนี่ยสาเหตุเนี่ยเนี่ยรั่วตรงนี้ตรงตะเข็บตรงนี้ เนี่ยมันไม่รั่วหรอกมันซึมซึม ซึมซึม เจอแล้วครับเจอแล้ว อ่า เราจะไปสั่งซื้ออะไรก่อน สั่งก็สั่งของ คูเกียนะครับประมาณ สองพัน มาสด้า สองพัน เนี่ยเช็คตามตะเข็บพวกนี้ด้วยข้อต่อมีรั่วไหมไม่มีข้อต่อตรงนี้ไม่รั่ว อ่านี่ครับ นี่ตรงนี้ก็ เจอแล้วจุดรั่ว ครับผม วันนี้วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปสั่งอะไรมาเปลี่ยนเดี๋ยวคลิปคลิปหน้า จะสาธิตวิธีการถอดให้ดู แค่นี้ก่อนนะครับผมไปสั่งอะไรก่อน สวัสดีครับ